สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดสำรวจร่วมกับผู้นำท้องถิ่นเข้าประสานข้อมูลการสนับสนุนโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ตรวจสอบความเหมาะสมงานก่อสร้างและตรวจสอบความซ้ำซ้อนของแผนงานส่วนราชการต่างๆตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2569 ณ ตำบลสลุย ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการสนับสนุนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน